กราบสวัสดีค่ะแม่อุ่นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตาม ความฝันของแม่อุ่นงวดบางหันของแม่อุ่นเขาเนาะ
ขาวอยู่
ค่ะเลขของแม่อุ่นเขาถ้าผู้ใดตัดเนาะ
ตัดก็ได้
ค่ะ เขาแต่ว่างวดนี้แม่อุ่นนี่ฝันดีฝันฝันเป็นโตเลยเนาะแม่อุ่นเนาะ
ไปไปโตเลยจั่งหวะ มันสิได้หั้นบ่
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่อุ่นเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ กับความฝันของแม่อุ่น ฝันว่าจังไดแม่อุ่น
ฝันไป ไปเอาเลขนำหมู่ จอบเขาไป จอบไป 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 ว่าเขาไปเอาเลขนำตาฤาษี ก็เลยไปนำเขา ไปเขาก็เว้ากันแซว ๆ ๆ ๆ เนาะ
ค่ะ
คือคนโบราณบ่จักดอก จูงกระเบนก็มี หยังก็มีนะ พวกไปเอาเลขนั่นน่ะ
หมวดไปเอาเลขนี่นุ่งโจงกระเบน
คือจั่งจูงกระเบน โจงกระเบนจั่งซี้ล่ะ แม่หญิงแม่หยัง
คือสิบ่เป็นคนเนาะแม่อุ่นเนาะ
อืม บ่แม่นตั่วจั่งบ่ได้ยิน อาจารย์เว้ามาก็เสยว่าบ่ได้ยินเพิ่นว่า จนตาแมบนั่นบอกเว้ย
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นเห็นแม่อุ่นไปบ่
มันบ่เห็นเดะล่ะ แต่ตาแมบเห็นอยู่
เฒ่าเมียดเห็นแม่อุ่น
แม่น
แต่ว่าม่วนม่วนใส่โจงกระเบนบ่เห็นแม่อุ่น
บ่ เลาบ่ได้เหลียวหลัง
ค่ะแม่
คือ คือหัน หันไปทางตาฤาษีก็แล้วเลย บ่ได้หันกลับ ข้อยไปจอบนำก้น
โอ
อิงอยู่นำต้นไม้
้
ฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาเลขตัวใด
ไปอิงต้นไม้ฟังเบิง
เออ ตาแมบนั่นมองเห็นข้อยอยู่เรื่อย ตาแมบนั่น ผู้มาเอาเลขนำเขาตัวนี้เพิ่นว่า
ผู้ให้ผู้ให้เลขนั่นเป็นพระฤาษี
ตาฤาษี ผมยาวพี้ นุ่งสูทลายคือทหาร คือเสือนี่
โอ้
เห็นบ่ ตาฤาษีนุ่งสูทหยังล่ะ
สุดลาย
เออ นั่นล่ะ ผมยาวยาวน่ะ
เลียงบ่าย
แม่น
แต่ว่ามีลูกน้องพันแมบ
มีลูกน้องแมบ เว้าแมบ ผู้ชาย
เว้าบ่ชัดเจน
อืม เพิ่นแมบ
ค่ะ
แต่ว่า อั่น ข้อยก็ว่า โอ้ คือยังคำคมเก่า แมบนี่คือยังเคยได้ยิน เคยได้เห็น ตั้งแต่สมัยฝันตอนเลขออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ ตอน
โอ้สุ
ตอนหนึ่งเจ็ดเจ็ดนั่น
แต่ว่าคนแมบคนนี้แม่อุ่นเคยฝันเห็นแล้วบอกเลขถูก
บอก แม่น
ถูกจักโตแม่อุ่น
ช่วงนั้นมันหนึ่งเจ็ดเจ็ดเดะ สามตัว
เข้าเบิดสามตัว
แม่น ในปีนั้นล่ะ
โอ้งวดนี้มาฝันเห็นเพิ่นอีก
ฝันเห็นเพิ่นอีก
โอ้แม่อุ่นนี่คิดว่าสิเข้าอีกบ่
คิดว่าเดะ ถ้ามันเลาให้อีหลีก็เข้า
แต่ว่ามาเอาเลขนำแม่อุ่นนี่บ่บ่ทันได้ได้ยินว่าแม่อุ่นนี่ฝันเห็นฤาษีเนาะ
แม่น
ค่ะกะ
มันหลายปีแล้ว
กะคนชื่อว่าแมบ
จักชื่อ ชื่ออีหลีเลาก็มีอยู่ แต่ทางนี้เอิ้นแต่ตาแมบ ตาแมบหั้นนะ
เพราะว่าเพิ่นเว้าแมบ
แม่น จักชื่อตัวใดชื่ออีหลีเลา แต่ว่าพี่น้องเขาทางพู้นก็รู้อยู่เดะ ว่าลูกน้องตาฤาษีนี่ เป็นคนคือเราล่ะ แต่เลาเสียชีวิต ก็ไปอยู่นำตาฤาษี
อ๋อ
เรื่องจริงตัวนี้
ตัวนี้เรื่องจริง
แม่น อยู่ทางพู้นล่ะ ทางนาปู่พู้นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั้นตายไปแล้ว เสียชีวิตแล้ว ไปอยู่น้ำตาฤาษี
ตาฤาษี เป็นลูกน้องตาฤาษี
อ๋อ ค่ะแต่ว่าได้ยินเพิ่นบอกตัวใดล่ะมีอุ่นมัน
เออ ก็ได้ยินเพิ่นบอกว่า วันถามอาจารย์ พวกไปเอาน่ะถาม ยกอันนี้ขึ้นแม่นบ่จานแม่นบ่
ค่ะยกจานขึ้น
เออ จานขึ้นดอกบงดอกไม้นะ ให้ตาฤาษี
ค่ะ
ตาฤาษีก็รับแล้ว พากันมาหยังล่ะแม่ออก เลาว่าจั่งซี้ โอ๊ย ข้าน้อยก็มาหาโชคหาลาภนี่แหล้ว จั่งใดน้ออาจารย์เอ้ยงวดนี้ ว่าจั่งซี้ ข้อยก็จอบฟังเบิ่ง โอ๊ย มันมีให้บ่น้อเลาว่า มีแหม เพิ่นว่า
ค่ะ
ผู้ ผู้ไปเดะว่า มีแหม
ค่ะ
บัดนี้อาจารย์ก็เลยยก ยก ยกจานดอกไม้อธิษฐาน
ค่ะ
ตอนอธิษฐานแล้วเลาก็บอก เลาก็บอกว่า อั่น มันมีหยังดอกเลขงวดนี้มีเลขเจ็ดเด้อ เจ็ดหนึ่งหกเด้อเลาว่า
เจ็ดหนึ่งหก
แม่น บัดนี้บ่ได้ บ่ได้ยิน เลาว่าพวกนั้นน่ะ บ่ได้ยิน
ค่ะ
ถ้าแม่คลาดขึ้นมา
ค่ะ
บ่ได้ยินจั่งใด อาจารย์บอกเจ็ดหนึ่งหก
โอ้
ซี้
ค่ะ
อืม ก็เออ ก็แล้วไป คือสิได้ยินล่ะบัดนี้ แม่บอกแล้ว บัดนี้ก็เลย มีส่ำนี้บ่อาจารย์อยากได้อีกเดะ เพิ่นว่า อยากได้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
เลาเลยว่า เพิ่นก็ยกจานเบิ่งอีก บุ่มบั่ม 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 บุ่มบั่ม
เพิ่นจม
เออ เลาก็บอกว่า อั่น สามหกสาม เลาว่าจั่งซี้
สะ
อืม
สามหกสาม
แม่น เลาว่าสามหกสาม
ค่ะ แต่ว่างวดงวดแรกนี่เพิ่นบอกจังไดก่อนอาจารย์
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
แม่น
เพิ่นบอกเจ็ด
หนึ่งหก
หนึ่งหกเนาะ
เออ
งวดที่สองเพิ่นขออีกอยากได้ท้ายลอตเตอรี่
เพิ่นเพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งหกก็เขียนหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง เอาช่างมันเถาะ <laughs>
ค่ะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเนาะ
แม่น
ค่ะ
อ่า เจ็ดหนึ่งหก เลาว่าจั่งซี้
เจ็ด เจ็ดหนึ่งหก
เออ
บ้านนี้เพิ่นว่าอยากได้ลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยย่อขึ้น
เออ ว่าได้ลอตเตอรี่ว่าอยากได้
อยากได้เลขท้าย
อยากได้ขายลอตเตอรี่เด้จานรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ค่ะ
เขาว่าจั่งซี้
ค่ะ เพิ่นว่าตัวใดบัดนี้
เลาก็บอกว่า สาม สามหกสาม
สามหกสาม
แม่น สามหกสาม
สามหกสาม
อืม จั่งมัน เออ บัดตานี้
สามหกสามบาทนี่หมวดเพิ่นนั่งฟังนั่นเพิ่นได้ยินบ่
บ่ได้ยิน ก็แต่แม่บอกอีกคือเก่า
โอ้
ตาแมบบอกอีกคือเก่า แต่ว่าข้อยได้ยิน
แต่ว่าแม่อุ่นได้ยินเบิดซุคำ
ยินหมดซุคำ บ่ได้ บ่ได้ยินอาจารย์ ตาแมบว่า บ่ได้ยินจั่งใด ถามบอกถามนั่น เด้
ค่ะ
เออ แล้วแมบเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบ่นพึมพำพึมพำอีก จะได้เลขล่างนะอาจารย์ เลขสองตัวนะ เลขท้ายลอตเตอรี่เลขล่างนะ เลาว่าจั่งซี้
ค่ะ
เลาก็คิดดน ดน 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 เลาก็ว่า
ตัวนี้คิดดนกว่าหมู่
อืม คิดดนกว่าหมู่ เพราะว่าเลขนี่มันจะออกสูงเด้อ เลาว่าจั่งซี้
ค่ะ
เลาว่าออกสูงก็ย้านมันเก้าเจ็ดอยู่ดอก เลาว่าจั่งซี้ หรือเจ็ดเก้านี่ล่ะ เลาว่าสองอย่าง กลับไปกลับมานี่ล่ะ ข้อยก็เลยจำได้แต่เก้า จำได้แต่เจ็ดเก้า
จำได้แต่เจ็ดเก้า
เออ ข้อยก็เลยต้องมากลับเอาเองเก้าเจ็ด
ค่ะ
กับหกเจ็ด เจ็ดหก ก็คือกันตัวเดียวกัน
ค่ะ
อือ ก็แค่นั้นเขาก็ตื่น
เจ็ดหก
เออ กับเจ็ดเก้า
แต่ แต่ว่าแม่อุ่นนี่ให้ให้กลับเอาเนาะ
เออ
กับเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เพิ่นว่าเลขเลขล่างนี่สิอยู่สูง
แม่น เลขหลังตัวนี้สูงแหน่เด้อเลาว่า
ค่ะ
ก็บ่ได้ยินอีกเดะ บักตาแมบได้บอกอีก พวกนั้นบ่ได้ยินพอโต
หมดไปเอานั่น
แม่น จั่งว่าพาข้อย พอไปเอาเลขจอบนำเขา แต่พวกนั้นจักได้บ่ได้ แต่ว่าตาแมบเว้าไปเขาก็อื้อเออเดะล่ะ
เขาเอออยู่
เออ เขาเอออยู่เดะล่ะพวกไปน่ะ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าบ่ได้ยิน ได้ยินจากตาแมบ แต่ว่าข้อยได้ยินจากอาจารย์เดะบัด
ค่ะ
เออ
คือสิเป็นผีนั่นน่ะเนาะ
แม่น บ่จักแหล้ว บ่รู้เขา
เพราะว่าใส่โจงกระเบนบานนี้เพิ่นบอกเลขหยังมาก็บ่ฮู้เรื่อง
อืม บ่ บ่ได้ยิน
เพิ่นก็สออาจารย์แต่ว่าตาแมบนั่นก็เลยตอบแทน
ก็เลยบอก บอกแทน อืม
เลยบอกเลขแทน
แม่น
แต่ว่าแม่อุ่นนี่ได้ยินก่อนเขาว่า
ได้ยินก่อนเขาว่าเบิดทุกตัวแม่น
ว่าเบิดซุอย่าง ค่ะ คือเจ็ดหนึ่งหกนี่แม่อุ่นก็ได้ยินก่อนหมู่
ได้ยินก่อนหมู่
แต่ว่าม่วนนั้นบ่ได้ยินเนาะ
บ่
กับสามหกสามก็ได้ยินก่อนค่ะ
ได้ยินก่อนหมู่
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
ค่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ยินคือแม่อุ่นเนาะ
บ่ บ่ได้ยินเพราะคน
ค่ะแต่ว่าผู้เพิ่นชื่อเมบกับพระฤาษีนี่บ่ได้ฝันเห็นเพิ่นดนแล้ว
โดนแล้ว โอ๊ยตั้งแต่
เพิ่นเคยบอกถูกสามโต
แม่น ตั้งแต่ข้อยสมัยไปเฮ็ดนาอยู่นาปู่สมัยแต่กี้
ค่ะ
อยู่นาเลา
ถูกทั้งสามโต
แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่อุ่นมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มันบ่มี นอกจากสิใส่อย่างเลขมื้อแลงอีก
ค่ะ จังสิมาติดตามแม่อุ่นใหม่เนาะ
แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่อุ่นก็มีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางแม่อุ่นค่ะ
ค่ะค่ะ แนวทาง แนวทาง แยกเอา
ค่ะค่ะตัวเลขของแม่อุ่นเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่อุ่นเจ็ดหนึ่งหกค่ะเจ็ดหนึ่งหกผี โบราณไปขอเอาเลขนำพระฤาษีเนาะค่ะ เพิ่นถามพระฤาษีฤาษีก็บอกเป็นโตเจ็ดหนึ่งหก แล้วเพิ่นก็ถามอีกท้ายลอตเตอรี่เพิ่นว่าที่ออกตัวใด เพิ่นก็บอกว่าสามหกสามค่ะสามหกสามเนาะค่ะ เพิ่นขอลาง ขอเลขลางเนาะค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดแปดแม่อุ่นเพิ่นกันเนาะค่ะ เป็นตัวกันของแม่อุ่นค่ะ วันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของแม่อุ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ